สวัสดีค่ะ ปอปอกลับมาแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ปออยู่กับกิจกรรม <coughs> Halloween สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ต้องขอบอกว่าเสียงอาจจะเป็นการตะโกนนิดนึงนะคะ เพราะตอนนี้ปอเปิด sound ธรรมชาติทิ้งไว้ไม่ว่าจะเป็นเสียงลม เสียงฝนรวมไปถึงเสียงฟ้าร้องนะคะ ถ้าเกิดว่าโชคดีหน่อยเราก็ได้ยินเสียงแง่นผ่านไปด้วยนะคะ <laughs> โอเค กิจกรรมฮาโลวีนนะคะ คือกิจกรรมที่เรียกได้ว่าไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นเก่า ผู้เล่นเก่ากลับมาเล่นใหม่ หรือว่าผู้เล่นใหม่นะคะ รอคอยถามว่ากิจกรรมนี้มีอะไรดี กด spacebar เข้าไปหนึ่งทีป๊าบ ก็จะเห็นว่าตัวละครปอนะคะ ส่วนมากเลยนะคะ จะใส่ประดับฮาโลวีนเป็นหลัก ถามว่าทำไมอ่ะมันมีดีอะไร ถ้าเกิดว่าตอบแบบว่าเอาให้เห็นภาพเลยนะ ก็คือเป็นของฟรีและของดี คือเป็นของฟรีด้วยและเป็นของดีด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะ ปัจจุบันสามารถบวกได้ถึงบวกหก แต่ว่าปอ จะจับอะไรมาบวกให้ดูดีวะ ขอหาแป๊บนะ คือตอนนี้นะคะ บวกห้ามันมีอยู่ที่แค่อาร์เธอร์กับเมน เออ แล้วคือมันยัดหินไปแล้วไง <laughs> หินห้าไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะคะ เออ ปอก็เลยยังขอไม่ไม่เสี่ยงตอนนี้ดีกว่า ก็คือมันเป็นประดับที่เขาเรียกว่ายังไงดี มันมีเซตเป็นของตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็น สอง เซตหรือว่า สี่ เซต อย่าง สอง เซตก็จะเพิ่ม status พื้นฐานนะคะ Strength Dex Int Vital นะคะ แต่ว่ามันจะเพิ่ม Min และ Max Damage เข้ามาด้วย แต่พอเป็นเซตสี่ปุ๊บ มันก็จะถูกใจพวกสายไกล เพราะว่ามันจะเพิ่ม multi hit rate มา เจ็ด เพิ่ม critical เพิ่ม เอ พี นะคะ แล้วก็ความเสียหายเวทมนต์เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าอันนี้จะส่งผลเฉพาะ Mer เท่านั้น รวมไปถึงเพิ่ม Critical Damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เฉพาะ Mercenary Only นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นของฟรีและดีที่ทุกคนควรจะสละเวลามาลงนะคะ ระยะเวลากิจกรรมนะคะ จะอยู่ประมาณวันที่วันนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบแปด กันยายนถึงวันที่ สอง พฤศจิกายน ก็เรียกได้ว่าประมาณ หนึ่ง เดือนเต็มๆเลยนะคะ โอ้โห สายขยัน หุยปอรู้สึกว่าปอโคตรโชคดีอะที่ปอแบบปอเคลียร์เกมเนื้อเรื่องไปแล้วอะคือเล่นจบไปแล้ว แล้วเลยก็เลยแบบว่า ไม่มีห่วงนะคะ โอ้ไม่งั้นปอโคตรทำใจลำบาก โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการการมาดันเอ่อมาหน้าวาร์ปกันนะคะ เราจะใช้วาร์ปทางซ้ายนะคะ ในการมาก็คือเลือก Spooky Ghost Town นะคะ แล้วก็มาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้ Event นะคะ บวก Spooky Accessory Selection นะคะ อันนี้ก็คือกล่องเลือกประดับบวกสี่ ใช้คำว่าเลือกนะคะ selection ก็คือสามารถแลกได้สี่ชิ้นก็แล้วแต่ว่าก็คือได้หนึ่งเซตเลยอ่ะ พูดง่ายๆเนาะ ก็แล้วแต่ว่าใครจะเลือกอะไรมาแต่แนะนำว่าให้แลกอันนี้ก่อน ต่อไปนะคะ Spooky Accessory Random Box นะคะ ก็คือกล่องสุ่ม สุ่มนะ สุ่มประดับแร่ สามารถแลกได้ไม่จำกัดแต่ว่าจะใช้ตัวนี้ในการแลกนะคะ ก็คือ Spooky Halloween Pumpkin นะคะ จะใช้ตัวนี้ในการแลก ถามว่าแล้วอันนี้คืออะไร อันนี้คือของของที่เราจะใช้สุ่มประดับจากไม่แรให้เป็นแรนะคะ ก็ปอแลกมาแล้วแหละ ก็คือ อ้าว แลกมาแล้วใช้ไปแล้วเหรอวะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราแลกให้ดูกันอีกทีหนึ่งได้นะคะ <coughs> อันนี้ก็คือจะมีการแลกที่สุ่มประดับสำหรับใครสายรีบนะคะ ก็สามารถใช้หินทองหรือว่าเงินจำนวน สี่พัน เอ็ม สี่พัน เอ็ม นะคะ ตัวโตๆในการแลกได้ แต่ทีนี้เรามาดูเรทราคากันหน่อยนะคะ ในส่วนของหินทองนะคะ ราคาตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เอ็ม นะคะ หรือว่าประมาณถ้าห้าก้อนก็ใช้ประมาณ แปดร้อยห้าสิบ บาท ปฏิกลมๆไปเลยแล้วกันว่า หนึ่งพัน เอ็ม แล้วกันเนาะ ก็คือถ้าเกิดว่าเราแลกด้วยหินทองเนี่ย เราก็จะใช้ประมาณ หนึ่งพัน เอ็ม ในการแลก แต่ถ้าเกิดว่าเราจะซื้อด้วยเงินก็จะใช้ประมาณ สี่พัน เอ็ม ในการแลกนะคะ อันนี้ก็จะระบุฐานะของคนซื้อได้นะคะว่า อะไรเป็นยังไงเนาะ โอเค ทีนี้ถามว่า ทีนี้ต้องมีคนถามอยู่แล้วแหละทุกปีใช้คำว่าทุกปีมีคนถามมานะคะ ว่าเราจะซื้อหรือว่าเราจะคือเราจะเอาที่สุ่มไปแลกเลย หรือว่าเราจะสุ่มเองดี ปอต้องขอบอกก่อนว่าการสุ่มเองนะคะ มันจะไม่ไม่ได้ว่าชัวร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้น มันจะมีขยะพวกนี้อยู่ในตัวด้วยนะคะ แล้วก็เรทเรทการสุ่มที่ชั่วที่สุดที่ปอเคยเจอ ปอ ปอคนเดียวนะ ที่ปอเคยเจอมานะคะ ก็คือประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ ต่อหนึ่งชิ้น หรือว่าพูดง่ายๆก็คือ หกสิบ รอบได้หนึ่งอันอะ อันนี้คือเรทที่ชั่วที่สุดที่ปอเคยเจอนะคะ แต่ว่ากับคนอื่นปอไม่รู้นะว่าเคยมีชั่วกว่านี้อีกไหมเนาะ แต่ว่าอันนี้คือเรทที่ชั่วที่สุด คือปอมองว่าสำหรับปอนะ อันนี้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ปอมองว่าการสุ่มเราจะมีโอกาสได้มากกว่าหนึ่งชิ้นในหนึ่ง ในหนึ่งร้อยครั้งเนี่ยเรามีโอกาสได้มากกว่าหนึ่งชิ้น แต่ว่า จริงไหม อันนี้ไม่รู้นะ การสุ่มก็คือการสุ่ม แต่ว่าจากส่วนตัวที่เจอมาคือจะสุ่มมาตลอดทุกชิ้นที่ใส่อยู่ในตัวคือสุ่มนะคะ ไม่ ไม่ได้แลกเลย แต่ว่าถ้าใครบอกว่าอุ้ยไม่เอาอ่ะ ไม่อยากแบบรับความเสี่ยงอ่ะ ไม่เอากลัวได้ขยะ หนึ่งร้อยอันต่อหนึ่งกล่องนะคะ ต่อหนึ่งชิ้น แลกได้ไม่จำกัดด้วยนะ สายสวรรค์ขยันยิ่ง <coughs> โอเค มาดูในส่วนของอันต่อไปกันนะคะ Halloween Accessory Select Box นะคะ ก็คือเป็น กล่องเลือกประดับไม่แรนะคะ ใช้คำว่าไม่แร ก็เลือกได้หนึ่งกล่อง อันนี้ก็ แปดพัน เอ็ม นะคะ อยู่ที่ฐานะนะคะว่าใคร เดี๋ยวนะ ทำไมอัน อ๋อ <coughs> เจ็บคอ Halloween Lucky Random Box นะคะ อันนี้คืออะไรนะ ขอดูก่อน อันนี้จำไม่ได้แล้วอ่ะ เรื่องของเรื่อง ไม่เห็นมีในไอ้นี่เหรอ ใช้ปั๊มกินสองร้อยอัน <coughs> อ๋อ โอเค มันเปลี่ยนหน้ากล่องเหรอ หรือว่ามันกล่องนี้มานานแล้ววะ อ้าว อ๋อ มันคนละกล่องกันนะคะ โอเค อันนี้นะคะ ในหน้าเพจเขียนไว้นะคะ ก็จะเป็นการสุ่มประดับทั้งหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแหวนหรือสร้อยขาวดำนะคะ บวกศูนย์กับบวกสอง รวมไปถึง ประดับอันนี้ Ghost Bridge Necklace นะคะ ก็จะเป็น Ghost Bright Necklace ก็จะเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรวะ มัน มันมาทีหลังอ่ะ อันนี้ปอไม่ชัวร์นะคะ แต่ว่าตัวประดับจะไม่มีเซตอะไรก็คือใส่แก้คันไปได้ก่อนนะคะ ปอก็เอามาใส่ลิน <laughs> คือเอามาใส่ไม่ให้ช่องมันว่างอะค่ะ โอเค มาถึงอันนี้นะคะ Halloween Pumpkin Bomb Lucky Box ก็จะเป็นการสุ่ม Pumpkin Bomb Pumpkin Bomb คือตัวนี้ จะเป็นการสุ่มไอเทมตัวนี้นะคะ ตั้งแต่ สามสิบถึงห้าร้อย ชิ้นนะคะ ใช้ Halloween Accessory Select Box หนึ่งอัน อ๋อ ประมาณว่าใครแบบประดับเหลือๆ ก็สามารถเอามาแลกเป็นชามได้ประมาณนั้น เพราะว่าที่ผ่านมานะคะ ก็คือ บางคนแลกมาเกินอะไรอย่างนี้ไง อันนี้เป็นตั๋วเข้าดันนะคะ โอ้โห ตายแล้ว ซื้อก็ได้วะ เดี๋ยวปอขอไปซื้อหินทองสักครู่หนึ่งนะคะ มีใครขายไว้ที่ไมโตบ้างไหมวะ ขี้เกียจกลับเมืองอ่ะ โอ้ market เลยอ่ะ มีไมโตร้อยแปดสิบอัน แลกก็ได้ ขี้เกียจกลับเมืองนะคะ เมื่อกี้มันใช้กี่อันนะ ใช้สิบปะ แอสลาด แอด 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 โอเค ใช้สิบ อุ๊ย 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 โอเค อันนี้ก็จะเป็นตั๋วเข้าดันนะคะ แต่ว่าความจริงตั๋วเข้าดันอ่ะ มันไม่จำเป็นต้องซื้อด้วยหินทองนะคะ ก็คือเดี๋ยวเขา จะมีแจกในเวลาออนไลน์ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ ก็แลกไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวปอต้องเข้าไปทำคอนเทนต์ไง Halloween Panger No Trade นะคะ อันนี้เป็น skin ของไอเนี้ย หมีอ่ะ หมีอ่ะ น้องอ่ะ ดรุตอ่ะ เออ เป็น skin ของตัวนั้นนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น skin คามิล่า อันนี้เป็นแฟชั่นนะคะ เป็นแฟชั่นตัวนี้ สำหรับใครสายแฟร์ก็ไว้ค่อยแลกช่วงท้ายๆก็ได้ ไม่ต้องรีบ อันไหนวะ เฮ้ย เดี๋ยวปอหาไม่เจอ มันนานขนาดนั้นเลยติ เอ้า เดี๋ยวนะ อยู่ไหนอะ อ๋อ นี่ อ้าว ทำไมปอไม่มีอ่ะ อุ้ย เป็นไปได้ หรือว่าปอไม่ได้แลกไว้วะ มันเทรดไม่ได้ถูกปะ อ้าว แล้วทำไมปอไม่มีวะ อุ้ย หรือว่าชุดมันคือ หรือว่าชุดมันไม่น่ารัก ก็เลยไม่ได้แลกไว้ อันไหนวะ นี่ เออ เป็นไปได้ว่าอาจจะเพราะว่าชุดมันไม่น่ารักนะคะ เลยไม่ได้แลกไว้ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นตัวขี่ ความจริงตัวขี่อันนี้มันน่ารักนะ เป็นไม้เท้าของวิช แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่คนไม่ใช้มันก็คือ ฟังเสียงดีๆ เห็นปะ คือมันจะมีเสียงกริ๊งกริ๊งกริ๊งอยู่ตลอดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นมันเลยแบบว่าดูน่ารำคาญ <laughs> เหมือนแบบมันเหมือนมีแจ้งเตือนอะไรตลอดเวลา อันนี้ก็เป็นแฟชั่นส่วนหัวนะคะ เนี่ยพวกนี้เป็นแฟชั่นส่วนหัว ดูเสียงมันดิ อ่า นี่เป็นแฟชั่น เป็นแฟชั่นพวกนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นหน้ากากต้อนรับฮาโลวีนได้อย่างดีเลยนะคะ มันมีอันไหนเข้ามาใหม่ไหมอะ ไม่มีหรอ มีอัน อ๋อ อันนี้ก็มีแล้ว ความจริงปอไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าปอแลกไว้ครบหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเราลองมาเริ่มกันเลยละกันนะคะ สำหรับว่าหน้าตาดันเป็นยังไง เดี๋ยวปอจะลองแบบไม่กด buff ก่อนนะ ตอนนี้ buff ปออยู่ล้นๆอยู่ที่ประมาณสองร้อยสิบเจ็ด <coughs> เจ็บคอสิ หน้าตาดันจะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าทำอะไรได้บ้าง เห็นปะ รำคาญเสียงมันมากเลย เสียงไม้กวาดเนี่ย อ่ะ มีตกปลาด้วยเหรอ ถ้าเกิดว่าบัฟสองร้อยสิบเจ็ดปอนะคะ อาเธอร์จะอยู่ที่ประมาณนี้นะคะ ก็คือไม่ทำให้ตายหมด ซึ่งอาเธอร์ปอก็ใส่ของไว้ประมาณนี้ จะเป็นมอนชิดนะคะ มอนชิดทั้งหมด เดี๋ยวปอเอาโพคาออกมาแล้วกัน จะได้เห็นภาพชัดๆ โพคาปอไม่ใส่ของนะคะ ขี้เกียจ ใส่ ใส่ไว้ประมาณนี้
I'm not interested in you.
ข้อดีของ ของดันเนี้ย คือมอนมันจะชิดทั้งหมด เมนเวทนี่ยิ้มแย้มแจ่มใสกันเลยทีเดียวนะคะ ก็คือโพคาเผาได้ทั้งฟอร์นะคะ
Let's concentrate on the task at hand.
โอเค เดี๋ยวเรามายัด buff กันซะหน่อยละกันนะคะ ว่าปอจะกดแค่ buff คู่สองอัน แล้วเดี๋ยวเรามารอดูผลการวิจัยกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง เรียบร้อยนะคะ สองร้อยหกสิบเจ็ด เพิ่มมา ห้าสิบ ก็ถือว่ามีผลนะคะ สำหรับใครที่อยากฟาร์มเร็วๆนะคะ ปอมองว่าอาเธอร์เนี่ยเป็นส่วนสำคัญและปอย้ำ ทุกคลิปที่มีการสอนลงดันนะคะ หรือว่าการสอนทำนู่นนี่นั่นว่า ถ้าเกิดว่าคุณจะเล่นเกมนี้ให้สบาย ให้ง่าย ให้ยาวนาน คุณเอาเงินของคุณส่วนหนึ่งไปลงกับอาเธอร์ ไม่ว่าจะเป็น skill เป็นของสวมใส่ เป็น อะไรก็แล้วแต่นะคะ ให้คุณลงกับอาเธอร์ก่อน เพราะว่าอาเธอร์อ่ะคือตัวที่จะช่วยในหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นการฟาร์ม การลงดัน การตีบอส รวมไปถึงการร่วมกิจกรรม ถ้าเกิดว่าคุณใช้อาเธอร์เคลียร์ได้ใน turn แรก คือคุณเกมเลย ทุกอย่างคือมันจะง่ายมาก มันจะ flow มาก สมัยก่อนที่ยังไม่มีอาเธอร์นะคะ อาเธอร์นี่ต้องบอกว่าเป็นตัวที่อัพ patch มาทีหลัง ไม่ได้แบบว่ามีเพิ่มเข้ามาใน ตั้งแต่แรกนะคะ คือสมัยก่อนอาเธอร์อะ ถ้าเกิดว่ายังไม่มีเราจะใช้การข้าม turn แล้วเอากวนอูลง มีใครเกิดทันไหมคะฟอร์นี้ <coughs> เห็นไหมว่า พออาเธอร์ ตีทุกอย่างมันง่าย เราจะจบทุกอย่างใน turn เดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตีมอนหรือว่าการเก็บของ คุณจะฟาร์มอันนี้ได้เร็วขึ้น เพราะอย่างหนึ่งเลยก็คือ ดันมันไม่ได้ว่าจำกัดจำนวนมอน แต่ว่าดันมันมีการบีบเรื่องเวลา เพราะฉะนั้นคุณจะต้องใช้ สามสิบ นาทีของคุณให้คุ้มค่าในการฟาร์มกิจกรรมนี้ แล้วถามว่าหู มันต้องจริงจังขนาดนั้นเลยเหรอ กับการลงดันกิจกรรมเนี่ย ก็อย่างที่ปอบอกไปนะคะว่ากิจกรรมเนี้ยประดับเป็นของฟรีและของดี เออ หลายคนถามว่า โอ้ย ใส่ประดับอะไรดีอะ ปอพูดก่อนเลยฮาโลวีน เออ แต่ถามว่าเขาจะหาจากไหนก็คือไม่รู้นะคะ แต่ว่าประดับที่ดีที่สุดของเกมนี้สำหรับสายฟรีคือฮาโลวีน โอเคค่ะ สิ่งที่เราได้จากดันนี้นะคะ ก็จะเป็น Pumpkin Bomb นะคะ แล้วก็เงินจำนวนมหาศาลที่จะเราจะเอาไว้ซื้อประดับในราคา สี่พัน เอ็ม นะคะ ประชดเก่ง ก็คือจะ drop เงินเยอะมาก ปอขอเปลี่ยนตัวขี่เลยปะ รำคาญ เสียงมันแบบกลิ้งกลิ้งกลิ้ง เหมือนอยากจะไปวิ่งตามรถไอติมไงก็ไม่รู้ อ่า สบายหูขึ้น โอ้โห นรกในใจ แล้วคือแบบแม่งชั่วจริง คือแบบมอนมีตั้งมากมายไม่มีแต่มอนบิน จะบอกว่าดันนี้เมนเวทยิ้มแย้มแจ่มใสกันทุกคน ไม่ว่าจะเป็นสายไฟโพคาหรือว่าอีวาเนเซนนะคะ แต่ว่าอีวานี่อาจจะต้องอัด buff เพิ่มซะหน่อย ได้ยินเสียงฟ้าร้องไหมคะ หลายคนสงสัยนะคะว่าโหฟาร์มมอนน่ะขี้เกียจอ่ะโอ้แบบโอ้แม่งน่าเบื่อปอมีวิธีอย่างหนึ่งอันนี้ที่ปอใช้มาแต่ว่ามันต้องใช้เศษกระดาษด้วย หลายคนรู้จักบอท G ใช่ไหมคะบอท G ตัวนี้จะไม่มีการผิดกฎเกมแต่อย่างใดนะคะ ไม่ได้เป็นการแฮ็กโปรแกรม แต่เป็นว่าเราใช้ช่องโหว่ของระบบในการทำเฉยๆ นั่นก็คือการหาอะไรยัดไว้ที่ตัว G ของเราเพื่อให้ main เราตั้งการ์ดแต่ว่าข้อควรระวังคือต้องเปิด auto ของเมอร์ไว้ทั้งหมดเปิดแบบนี้ แล้วเราต้องมี auto ตรงนี้ด้วยนะคะ เรากด auto ไว้อย่างนี้ใช่ไหมคะ ปั๊บ หาอะไรมายัดคีย์บอร์ด เดี๋ยวนะ เศษกระดาษปอไปไหนหมดวะ อ๋อเจอละอุ้ยมอนชนเองอะเอาว่ะอ่ามอนชนเองเฉย โอเค แล้วก็สิ่งที่ควรทำอีกอย่างหนึ่งนะคะ เวรละ สิ่งที่ควรทำอีกอย่างหนึ่งคือการตั้งอาร์เธอร์ไว้ล็อตที่สอง เพราะว่าถ้าเกิดว่า main เราอะทำการ Active Action ไปแล้วอะอาร์เธอร์นะคะ มันจะเป็นตัวที่สองที่จะวิ่งเข้าไปตี เราจะหาอะไรมายัด G นะคะ แบบนี้ หรือว่าเปิดสองตัวก็ได้นะ เปิดแค่ main กับอาร์เธอร์พอ อย่างนี้ เห็นไหมคะ จะเห็นว่า main เราตั้งการ์ดและอาร์เธอร์เราจะวิ่งไป แล้วก็ที่เหลือก็เก็บของ อันนี้คือสิ่งที่ปอใช้เวลาต้องฟาร์มมอนอย่างนี้ คือเราไม่ต้องมานั่งกดเลือกอาร์เธอร์ไปตี เราไม่ต้องมานั่งกดการ์ด คือเราตั้ง main guard ไปเลย หน้าที่ของเราอย่างเดียวคือการจิ้มมอน คือเราก็นั่งจิ้มไป เจอจบ turn จิ้ม จบ turn จิ้มอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ใครอยากจะฟาร์มเร็วกว่านั้นนะคะ ปอแนะนำว่าให้ปิดเมอร์ตัวอื่นให้หมด แล้วก็ตัวของตัวเก็บของนะคะ ปิดให้หมด เหลือไว้แต่นีโอพอ ถามว่า อ้าว ทำไมถึงต้องปิดตัวเก็บของด้วยล่ะ เพราะว่านีโอเราจะได้วิ่งตัวเดียวไงคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าอย่างที่สังเกตเมื่อกี้หลายรอบที่ผ่านมาปอเปิดไว้สามตัวใช่ปะคือทุกตัวมันจะวิ่งไม่เท่ากัน คือไม่ใช่ว่าทุกตัววิ่งไปพร้อมกันเพื่อเก็บของ มันจะรอให้ตัวนั้นวิ่งไปก่อน ตัวนี้วิ่งไปก่อน แม่งช้า เออทำแบบนี้ดีกว่านะคะ ก็คือ trick ง่ายๆที่ปอจะแนะนำนะคะ หนึ่งเลยคืออาร์เธอร์ของคุณต้องพร้อมในการฟาร์มมอน กดเข้าไปมี buff เท่าไหร่กดเข้าไป แล้วจะบอกว่าโห แล้วถ้าใครไม่มีอาร์เธอร์อ่ะ พูดคำนี้ไม่ได้นะคะ เพราะปอเชื่อว่าทุกๆคนถ้าเกิดว่ามีคนไปถามว่าเกมนี้ลงทุนอะไรดี ทุกคนจะตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าอาร์เธอร์ ใช่ เพราะว่ามันสะดวกแบบนี้ เออ แล้วปอเอง ปอเองก็เป็นคนที่แนะนำก่อนว่าใครแบบว่าพี่ผมอยากเติมซื้ออะไรสักอย่าง คือเงินมันเหลือไม่มีทางออก ก็บอกซื้ออาเธอร์ไปเลย ทำ skill ให้หกสิบ หาดาบให้มันใส่ คือทุกอย่างจบ อืม อาเธอร์แล้วนะที่ต้องทำ สอง ปิดเบอร์ทุกตัวให้หมด เหลือไว้แค่ main กับอาเธอร์พอ แล้วก็เปิด auto อาเธอร์ไว้ด้วย ตรงเนี้ย ที่เป็นรูปคอมตรงนี้นะคะ เปิดเอาไว้ สาม หาอะไรยัดตัว G แต่ว่าข้อเสียของข้ออันนี้คือเราจะไปทำอย่างอื่นไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่ามันติดตัว G เออ นั่นแหละหาอะไรยัดตัว G ไว้ เพื่อให้อาเธอร์เราวิ่งไปตีแล้วนีโอวิ่งไปเก็บของ อันนี้คือจบ อืม มีอะไรอีก ใครไม่มีอาเธอร์ทำยังไง แล้วก็ไม่ใช่ main เวทด้วย ใครที่ไม่มีอาเธอร์นะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ปอเคยแนะนำไป ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นเก่าผู้เล่นใหม่เลยคือ การหาตัวขี่ดีๆสักตัวมาใส่ ปอเคยพูดไว้ถูกต้องไหม ว่าแบบว่าคุณจะใส่อะไรก็ได้แฟชั่นอะแต่ขอตัวขี่ดีๆหนึ่งตัว ถามว่าเพราะอะไรอะก็เพราะว่า skill ตัวขี่มันมีผลนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้มีผลขนาดว่า ว้าว มันมันดีมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ย คือมันจะมีส่วนช่วย อย่างเช่นว่าอาเธอร์คุณไม่สามารถตีมอนตายหนึ่ง turn ได้เหมือนปอ main จะมีส่วนช่วยอาเธอร์ในตรงนั้น เดี๋ยวปอ <coughs> ขออนุญาตกด buff เพิ่มนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ดูประสิทธิภาพของตัวขี่กันชัดๆ โอ้โห กุญแจ drop น้อยมาก พอปะวะ ลองดูก่อน อ้าว ตัวขี่ไม่ออก ไม่ใช่ main เวทนี่มันน่าน้อยใจจริงๆเลย เห็นไหมว่าตัวขี่มันจะมีส่วนช่วยเพียงแต่ว่าตัวขี่เดี่ยวๆ แล้วด้วยความที่ปอไม่ได้เป็นสายคอลเลกชันนะ ตัวขี่เดี่ยวๆ มันอาจจะไม่ได้ช่วยขนาดนั้น เราก็เลยแบบว่าอาจจะต้องมีอาเธอร์ skill สักเล็กน้อยเข้าไปปิดมอนอะไรอย่างนี้ เพียงแต่ว่าเราควรเติม auto ไว้ให้พร้อมนะคะ auto ตรงเนี้ย มันจะเร็วขึ้นอย่างมากๆ หรือใช้วิธีพื้นฐานของคนรุ่นเก่าเลย ข้าม turn แล้วเอากวนอูรอลง skill รับรองตวัดตายแน่นอน อัปเกรดราคาไม่แพงค่ะเดี๋ยวนี้ Green Dragon Grave เดี๋ยวปอทำให้ดูเป็นการฟาร์มมอนแบบเก่า <coughs> โอ้คลิปนี้ปอพูดเยอะมาก เจ็บคอ โอเค การฟาร์มมอนแบบเก่านะคะ เราจะทำโดยการข้าม turn หนึ่ง แล้วก็ใช้กวนอู เราควรตั้ง key กวนอูไว้ใน key ที่เราถนัด ใช้กวนอู อ้าว อย่าลืมเปิดโหมด battle ปิดโหมด battle ก็คือจะตวัดไปอย่างนี้ อันนี้คือการฟาร์มมอนแบบเก่านะคะ สมัยที่ยังไม่มีอาร์เธอร์ ใครที่อาร์เธอร์ไม่พร้อม แต่ว่ากวนอูพร้อมกว่าก็สามารถเอามาใช้วิธีนี้ได้นะคะ มันก็จะเร็วขึ้นดีกว่ามานั่ง auto แล้วปล่อยมันตีอะไรอย่างนี้ อืม โอเค เดี๋ยวเรารอหมดเวลาดัน ใกล้ๆหมดเวลาดัน เดี๋ยวปอพาไปที่ที่หนึ่ง <coughs> สิบแปดนาที อย่าลืมเปิด auto ไว้ทุกครั้งนะคะ เพื่อที่ว่าจะให้มันตีและเก็บของใน turn นี้ไปเลย เดี๋ยวเราเดินไปดูในๆกันดีกว่า เผื่อมีมอนตัวอื่นน่าสนใจนะคะ เพราะว่าหลายคนก็คงคิดแหละว่า เฮ้ย เดี๋ยวมันก็มาออกันหน้าดันอะไร โอ้โห ชั่วจริง มอนแม่งมีเยอะแยะ โอ้โห อ๋อ เดี๋ยวนะ ปอต้องเอาของไปส่งต่อ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูนะคะ ว่าข้างในมีมอนแบบไหนอีก อ๋อ โอเค ถ้าเป็นมอนตัวนี้นะคะ มันจะเป็น น่าจะเป็นมอนเวทมั้ง ถ้าปอจำไม่ผิดนะ ไม่ได้ turn ด้วย <coughs> อืม ถ้าเป็นมอนเวทแบบเนี้ย เวทจะลำบากแล้ว เพราะว่าอาจจะลงโพคาไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นอีวานเนเซนก็ยังลงได้ปกตินะคะ ถามว่าถ้าเจออย่างนี้ทำยังไง ก็อย่างที่บอกไปว่ามันก็ต้องพึ่งอาเธอร์อะ เนาะ อาเธอร์กับกวนอูอะ เลือกให้สองอย่าง อันนี้ก็จะเป็นชั้นหนึ่งนะคะ ถ้าสมมุติว่าใครไม่อยากเจอมอนเวท ก็ให้ออกระจุกกันอยู่หน้าดัน อืม แต่ว่าอย่างที่บอกไปก็คนมันก็จะเยอะหน่อยแค่นั้นเอง ทุกปีนะคะ พื้นที่ชั้นหนึ่งจะแบบไอ้นี่มาก พื้นที่ตรงเนี้ยจะแน่นมากนะคะ เพราะว่ามันหนึ่งเลยมันมีแต่มอนชิดไง แล้วสองเลยคือมันง่าย มันเข้ามาปุ๊บก็เจอมอนเลยอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราไปดูชั้นสองกันดีกว่า มันมีสองชั้นปะ ถ้าจะจำไม่ผิด เอาว่า เฮ้ย ปอว่าชั้นสองอะมอนมันจะไอ้นี่หน่อย เดี๋ยวปอ มอนมันจะหนาขึ้นนะ ถ้าปอจำไม่ผิด แต่ว่าทรงแล้วจะเป็นมอนชิดทั้งหมดเหมือนกันนะคะ โอเค เราก็เปิดซีรีส์ดูเพลินๆ ช่วงนี้ Squid Game กำลังมา ใครยังไม่ดูไปหาดูซะนะคะ ไม่งั้นปอจะ spoil <laughs> เดี๋ยวปอจะ spoil ลงคลิปถ้าใครไม่ยอมดู เนี่ยเราก็แบบนั่งจิ้มมอนเพลินๆไป แล้วก็นั่งดูซีรีส์ ตาซ้ายจิ้มมอน ตาขวาดูซีรีส์ เป็นไง multitasking โอเค ก่อนจะหมดเวลาดัน เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ากุญแจที่เราได้มาเอาไปใช้ทำอะไรนะคะ นี่ Misty Graveyard Key นะคะ เป็นกุญแจเข้าห้องบอส ถามว่าบอส drop อะไร ในอดีตการนั้นนะคะ บอสของเรานะคะ จะ drop ประดับ rare ไม่ rare แล้วก็ Pumpkin Bomb รวมไปถึงการได้กุญแจเพิ่มอีกหนึ่งดอก นี่บอสจะหน้าตาอย่างนี้นะคะ <coughs> เครื่องหมายตกใจอย่างนี้ ไม่ใช่เครื่องหมายตกใจ เครื่องหมายคำถามอย่างนี้นะคะ บอสเวลตาม main ของเรานะคะ การตีบอสนะคะ สิ่งที่ไม่ควรทำเลยคือการยิงแต่บอส เพราะว่าถ้ายิงบอสเสร็จปุ๊บ มอนพวกนี้จะวิ่งหนีไปหมด ให้เราทำการตีมอนด้วย เราหวงนะคะ หวงของ เพราะว่าตัวมอนเองมันก็จะ drop ของเหมือนมอนข้างนอกนะคะ ก็คือมีแบบมีโอกาสจะได้ของดีด้วย แต่ประเด็นคือปอรู้สึกว่า เฮ้ย ได้กุญแจมาอีกแล้ว เห็นไหม ได้ Halloween Pumpkin Bracelet แล้วเราก็เข้าออกอย่างนี้นะคะ อืม เอ้า อุ๊ย โอ้ดีนะ ตัวขี่ออก เราก็วิ่งออกแบบจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆสำหรับการฟาร์มห้องบอสนะคะ เมื่อกี้ได้เห็นสังเกตปะฉากมันยังวาร์ปไม่เสร็จ แต่ว่ามันจะมีเป็น cursor รูปบ้านขึ้น เราสามารถกดตรงนั้นได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องแบบว่า รอให้มันวาร์ปเสร็จก่อนแล้วค่อยเข้า เราไม่ได้มีมารยาทขนาดนั้นนะคะ ได้สร้อย เย่ของไม่ rare drop ดีนะคะ ของไม่ rare drop ดีมากๆเลยนะคะ แต่ว่าของ rare ไม่ drop เลย กุญแจก็ไม่ drop เลย เนี่ยมันจะเป็นรูป เมื่อกี้พอเราออกไปมันจะเป็นรูปประตูอย่างเงี้ย เดี๋ยวปอลองเขี่ยๆให้ดู เนี่ยเห็นปะเห็นปะเมื่อกี้มันจะมีรูปประตูอยู่ เราสามารถคลิกเพื่อเข้าห้องบอสต่อได้เลย ไม่จำเป็นว่าเฮ้ยเราจะต้องมาแบบมีมารยาทรอรอเสร็จก่อนโหลดเสร็จก่อนแล้วค่อยเข้า ไม่ต้องไม่จำเป็น เราเข้าได้เลยนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็เป็นการฟาร์มประดับฮาโลวีนนะคะ เป็นประสบการณ์จากผู้เล่นเก่าแล้วกันนะคะ สอนในการฟาร์ม เราไม่ปิดบังกันนะคะ ถามว่าทำไมไม่ปิดบัง อ๋อ ปอหาอีกไม่เยอะ เดี๋ยวก็ได้แล้วบวกหกอะ <laughs> หยอกหยอกหยอกนะคะ เดี๋ยวปอว่าปอจะทำบวกหกให้อาร์เธอร์กับเมนนะคะ แล้วก็นอกนั้นก็จะพยายามทำบวกสี่ใส่ให้ คงไม่ถึงกับบวกหกยกฟอร์นะคะ ไม่ได้ขยันขนาดนั้น โอเค วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะ ไม่มากก็น้อย หรือว่าก็ไม่มีเลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ปอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ